สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่อง Yui taro อีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้เฮามากินอาหารเย็นเด้อจ้ามื้อนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นเด้อจ้า มื้อนี้ยุ้ยก็สิกินเป็นบะหมี่เย็นทรงเครื่องจ้าก็สิใส่เป็นไข่หวาน แตงกวาญี่ปุ่น ไข่กุ้งจ้า แล้วก็เป็นปูอัดยำสาหร่าย แล้วก็เป็นปลาแซลมอนสดจ้า แล้วก็ไข่ แล้วก็จะมีเป็น สลัดปูอัดจ้า ลดหุ่นเด้อจ้ามื้อนี้กินลดหุ่นแต่ว่าหั้งมันคือหลายแท้ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นวาซาบิจ้ะเดี๋ยวยุ้ยสิมาใส่กับทรงเครื่องจ้ะ ใส่ลงไปเลย อร่อยจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า นี่จ้ะยี่สิราดเลย นะไปอ่าเป็นทรงเครื่องน่ะจ้ะเป็นเป็นซอสงาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ส่ำนี้ก่อน อร่อยมากจ้ะจะบอกให้เด้อนี่ มันเป็นเส้นแบบ เส้นราเมงค่ะ เส้นราเมงเย็นเนี่ย แล้วก็คลุกแล้วก็ไข่ก็สิแบบ เฮ็ดประมาณเนี้ยจ้ะ แล้วก็เอาไอ้ เส้น มาจุ่มไข่มันก็สิมันจั่งซี้จ้ะ โอ้ยอร่อยมาก ลองชิมเบิ่งนะจ้ะเด้อ อื้อหือ รสชาติ มันเป็นแบบว่า มัน มันมากแล้วก็ หอมมันแล้วก็ มันเป็นงาไหมเจ้า หอมน้ำมันงา ทรงเครื่องใส่กันคือฟินมาก เป็นเมนูแนะนำเลยจ้ะ ถ้าไปกินอาหารญี่ปุ่นแนะนำเมนูนี้เลยจ้ะ อร่อยมาก แต่บ่รู้ว่าร้านอาหารญี่ปุ่น สิ อ่า สูตรเดียวกันบ่แต่ว่าร้านนี้คือ ดีงามจ้ะ อันนี้เป็นสลัดปูอัดจ้า สลัดปูอัดโรยไข่กุ้งจ้ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ในเด้อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปในเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ